ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น
วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด แปด กับ สาม ฟัน แปด เจาะ แปดสอง แปดสี่ และ สามเก้า ชุดจับวิน แปดสาม แปดสี่ ตัวกัน แปดสาม และ สามสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ